สวัสดีค่ะ ก็เดินทางมาถึงตอนจบของนิยายเรื่อง หัวใจผมยกให้คุณ ซึ่งเป็นซีรีส์ dark ของนักเขียนเกษินีแอดมินสกังนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รอกันนานมากเลยใช่ไหมคะ กว่าจะถึงตอนจบ แอดก็ติดงานประจำของตัวเองอยู่นะคะ ถ้าว่างก็รีบมาทำคลิปหายไปเป็นปีเลยนะคะ สุดท้ายยังไงก็ต้องจบค่ะ เรื่องนี้ เดี๋ยวเรามาอ่านต่อให้จบกันเลยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ นอกเขตชานเมืองกึ่งป่าดงดิบกึ่งป่าทึบ หากแหงนหน้าขึ้นไปข้างบน ตรงจุดนี้จะเป็นเนินเขาคล้ายเหวลึก เสียงสัตว์ป่าสงวนผสานเสียงกันจ้าละหวั่น หากใครสักคนต้องติดอยู่บริเวณนี้จนมืดค่ำคงจะอ้างว้างน่าดู เวเดโนยืนหน้าซีดเผือดหลังมาถึง และฟังคำบอกเล่าของคนแปลกหน้าที่ติดต่อมาด้วยความนิ่งสงบ ต่างกับใจที่ละเหี่ยเต็มที แม้จะบั่นทอนจิตใจ แต่ด้วยความจำเป็นที่จะต้องรู้ เขาจึงต้องฟังจากพลเมืองดีตรงหน้า ที่คิดว่าชาตินี้จะไม่ได้เจออีกแล้ว ดวงตาสีดำสนิททั้งสี่คู่ มองไปยังจุดนั้นจุดเดียว ในขณะหูนั้นฟังพร้อมนึกภาพตามกับสีหน้าที่สลดหดหู่ เรกาโดต้องทรมานแค่ไหนจึงจะผ่านเหวนี้มาได้ เพราะความห่างระหว่างตึกองค์กรกับหน้าผามันไม่ใช่หนทางที่ง่ายเลย ตอนนี้เขาอยู่ไหน เวเดโนรีบถามขึ้น ยังไม่ได้สติครับ พาพวกเราไปหน่อย เวเดโนละสายตาเป็นคนแรกก่อนแจ้งเจตจำนง แม้ท่าทางที่แสดงออกมาต่อหน้าคนอื่นจะดูเรียบเฉยราวกับเรื่องตรงหน้าไม่สำคัญ เพราะเหตุการณ์แบบนี้เขาเจอมานักต่อนัก การสูญเสียใครสักคน จึงไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับมาเฟียอย่างพวกเขา เว้นแต่กรณีของเรกาโด ต่อให้กลบเกลื่อนความรู้สึกด้วยความขรึม ยังไงแววตาทุกคู่ ยามฟังเรื่องราวก็ทำให้คนช่างสังเกตดูออกอยู่ดี ครับทางนี้ ชายวัยกลางคนผู้นั้นจึงนำทางไปอย่างง่ายดาย และด้วยสถานะคลุมเครือในหน้าที่การงาน โรงพยาบาลที่ว่าคนอื่นเข้ากันง่ายๆ กลับกลายเป็นเรื่องไม่ง่ายต่อพวกเขา มันช่างยากเย็นเสียเหลือเกินกับคนไม่ธรรมดา กระโจมทำด้วยเศษผ้าผสมกับพลาสติกและวัสดุอื่นๆ ที่มีศักยภาพพอให้คลุมแดดคลุมเป็นตับ กางอยู่เรียงรายกันเป็นตับ เสมือนนี่คือหมู่บ้านลับแลหมู่บ้านหนึ่ง เด็กวัยละอ่อนวิ่งไล่จับกันอย่างสนุกสนาน และผู้ใหญ่ผิวดำกร้านราวกับชีวิตที่ผ่าน ราวกับชีวิตที่ผ่านมาตรากตรำทำงานหนักมาตลอด คนเหล่านั้นต่างหันมามองพวกเขาเป็นจุดเดียว ใช่ จะเรียกว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านของคนจรจัดก็ว่าได้ แต่น้ำใจเนื้อแท้ที่มีของพวกเขานั้นมันมีมากมายเหลือเกิน นั่นครับ อยู่ในนั้น นิ้วสกปรกเปื้อนดินชี้ไปในกระโจมหลังหนึ่ง หลังเดินมาไกลพอสมควรและหยุดอยู่กับที่ เวเรโนหรี่ตามองเข้าไป พบเพียงปลายเท้าจรดหน้าแข้ง ก็ทำหัวใจของเขากระตุกฮวบ ขานั่นน่ะ ใช่ของเพื่อนเขาก็จริง แต่รอยไหม้เกรียมจนเห็นเนื้อแดงนั่นล่ะ ขอโทรศัพท์ของเขาคืนด้วย เขาไม่ได้เข้าไปเลยทีเดียว แต่เลือกที่จะยื่นมือไปขอโทรศัพท์ นี่ครับ ขอบใจมาก ก่อนเวเรโนจะยื่นเงินปึกหนึ่งไปให้ ชายจรจัดไม่ได้ตาลีตาเหลือกที่จะรับ หรือแสดงกริยาถึงความละโมบโลภมาก อย่างที่ใครเขาต่างเป็นกัน แต่เขากลับช้อนตามองเวเรโนตาใส พวกเราไม่ได้จะดูถูกนาย นี่เป็นเพียงสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่จะให้ก็เท่านั้นเอง หรือนายไม่ต้องการ พวกคุณเป็นคนรวยเหรอ เขาย้อนถามก่อนจะเดินนำหน้าเขาเข้าไปข้างใน ใช้นิ้วชี้ร่างที่นอนไร้สติ และนั่นทำให้คนทั้งสี่เห็นสภาพเรกาโดอย่างชัดเจน เขาบอกกับผมว่าจะหาที่อยู่ใหม่ และยารักษาโรคให้ หากช่วยให้เขาได้พบพวกคุณ ชายแปลกหน้าเอ่ยบอก บาดแผลทุกจุดมันฟ้องตัวของมันเอง แผลที่ถลอกปอกเปิก คาดว่าน่าจะมาจากการเกลือกกลิ้งไถลลงมาจากเนินเขาผ่านกิ่งไม้ และบริเวณหัวไหล่ที่บวมเป่งช้ำเขียว เหมือนจะกระแทกของแข็งมา แผลเหล่านั้นสาเหตุที่ไม่ได้ปกปิด เนื่องจากว่ามันเบากว่าแผลอื่นๆ หากให้นับแผลหนักนอกเหนือกว่านั้นคงต้องเป็นแผลภายใต้ผ้าห่มที่พันหุ้มและชุ่มไปด้วยเลือดกับแขนข้างหนึ่งเหมือนจะหักเพราะถูกดามไว้แล้ว แผลไหม้เกรียมที่ขากับบริเวณใบหน้าซึ่งถูกพันด้วยผ้าสีซีดๆบางๆ คาดว่าอาจจะเป็นผ้าที่สะอาดกว่าทุกผืนของที่นี่ ใช่ เขาถูกไฟคลอก โอ้ พระเจ้า ให้ตายเถอะครูซ ทุกคนยืนอึ้ง ราวกับช็อกและหยุดหายใจไปชั่วขณะ ปมคิ้วของคนทั้งสี่เบียดเข้าหากันทันที พวกเขาหันมองหน้ากันเอง ราวกับได้นัดหมายกันเอาไว้ ขอบคุณมากที่ช่วยเพื่อนเรา เรื่องที่จะให้เราช่วย หากช่วยได้เราสัญญาว่าจะช่วยเต็มที่ จะตอบแทนอย่างสาสม จนกระทั่งเวลาผ่านไปนานพอสมควร หลังจากพวกเขาพากันตึงเครียด วินิจฉัยความหนักเบาอาการของเรกาโดต่อการเคลื่อนย้าย ว่าความน่าจะเป็นควรจะเป็นไปในทิศทางใดบ้าง ที่จะทำให้กระทบกระเทือนร่างกายและบาดแผลน้อยที่สุด ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับเฮลิคอปเตอร์ที่เวเลโนสั่งมาถึงพอดี พร้อมแพทย์ผู้ชำนาญการในเครืออัลฟาอีกสิบคน พวกเขาทำหน้าที่ของตัวเองช่วยกันคนละไม้คนละมือจนกระทั่งสำเร็จ ก่อนจะนำร่างของเรกาโดไปรักษาต่อที่รัฐแห่งหนึ่งซึ่งห่างไกลกับที่เกิดเหตุ หวังให้อาการของเขาหายดีในเร็ววันและหลบตำรวจไปในตัวด้วย ร่างบางฝ่าฟันมาจนถึงโค้งสุดท้ายของความเสียใจ หลังจากทิ้งตนให้อยู่ในสภาพหมดอาลัยตายอยากและอิดโรยเต็มที หลังผู้เป็นพ่อสะกิดใจให้ฉุกคิดเสมือนไฟดับไปแล้วแล้วติดใหม่ กับก้อนเนื้อก้อนหนึ่ง ทารกน้อยๆที่แฝงตัวอยู่กับเธอ และกำลังจะออกมาสัมผัสโลกในอีกไม่นาน วันนั้นพลิกวิกฤตในใจเธอทันที ถึงแม้ข้างในจะเจ็บปวด แต่เธอก็พยายามลุกขึ้นสู้ ยืนหยัดรอคอยหน้าที่ของคนเป็นแม่ในอีกเจ็ดเดือนข้างหน้า แต่เธอยังไม่รู้หรอกว่า คนที่ทำให้เธอนั้นเป็นแบบนี้ ยามนี้ยังไม่ได้ตายและนอนรักษาตัวอยู่ หลายครั้งหลายคราที่เอมิเลียพยายามไต่ถามเรื่องราวของการจากไปของสามี ผ่านสมาชิกอัลฟา กลับได้มาแค่คำปลุกปลอบใจ และบอกว่าศพนั้นหายไปกับแรงระเบิด กลายเป็นผงเถ้าธุลี เพียงแค่รู้ว่าเขาจะไม่กลับมาหาอีก นั่นก็เป็นความเจ็บปวดที่เธอแทบจะรับไม่ได้ เพื่อนของเขาบอกหาศพไม่เจอ ทั้งที่พยายามทำเต็มที่ จนกระทั่งต้องเลิกล้มความพยายามนั้น เธอไม่เจ็บปวดกว่าอีกเหรอ จะต้องให้หัวใจถูกบีบอีกกี่ครั้ง ถึงจะรู้ว่าเธอนั้นแสนจะทรมาน เธอรักเขามาก และรู้ว่าไม่มีวันเสียหรอกที่จะลืมหรือลบเขาออกจากใจได้ แต่ต้องทำเช่นไร ให้เธออยู่ต่อไปบนโลกใบนี้โดยที่หัวใจเธอไม่ร่ำไห้อยู่ตลอดเวลา เรื่องนี้ก็เช่นกัน เอมิเลียยังไม่รู้ ว่าที่ทุกคนจงใจปกปิดเธอทั้งหมด เพียงแค่ไม่อยากให้เธอต้องติดร่างแหไปกับเรื่องนี้ด้วย วงการมาเฟียที่ว่า กรณีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดโรธีธรทำให้เสียหายไปค่อนประเทศแบบนี้ มันคือเรื่องจริงที่ตำรวจต้องดำเนินคดี และนั่นคือเหตุผลที่อยากให้เธออยู่อย่างสบายใจ ดูแลลูกในท้อง โดยที่ไม่มีตำรวจมาคอยจุ้นจ้าน รอวันที่อัลฟ่าลุกขึ้นมาผงาดได้อีกครั้ง วันนั้นจึงจะบอกเธอ ส่วนเอมิเลียเมื่อรับรู้ถึงคำตอบนี้แล้วสิ่งที่เธอจะทำได้ คือใช้ภาพถ่ายของเขาเป็นของต่างหน้ากับชุดดำที่เธอจะใส่มันแทบทุกวันเพื่อไว้อาลัยสามีตัวเอง หลายเดือนต่อมา คุณหนูคะ ของที่สั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ สาวใช้คนสนิทเดินเข้ามาโค้งคำนับให้เธอ ขณะเธอสั่งดอกไม้เหมือนทุกๆวันเพื่อนำไปให้เรกาโด และเจ้าตัวเดินเอื่อยเฉื่อยมาก่อน เธอหันไปพยักหน้าแทนคำขอบคุณ พร้อมกับดอกไม้ช่อโตช่อนั้นด้วยมือที่สั่นระริก หลับตารำลึกถึงเขาแค่ในใจ ก่อนจะพยักหน้าอีกครั้ง เพื่อให้สาวใช้นำมันไปวางให้แทน เนื่องจากท้องเริ่มขยายโตไม่สามารถนั่งยองได้เหมือนเดิม ดวงตากลมหวาน แต่ข้างในเต็มไปด้วยความอ้างว้าง ทอดมองเนินดินที่ถูกขุดขึ้นมาเป็นสถานฝังศพจำลองของเรกาโด เธอพยายามยิ้มรับกับใบไม้ที่ร่วงโรยลงมาราวกับเขานั้นกำลังรับรู้ แต่แล้วน้ำตาที่อัดอั้นไว้ไม่ไหวกลับไหลลงมาแทน เธอใช้นิ้วข้างหนึ่งปาดมันทิ้ง หลายครั้งที่มักเป็นแบบนี้บ่อยๆ แต่เหมือนยิ่งเข้มแข็งก็ยิ่งอ่อนแอลงทุกวัน ฉันคิดถึงคุณ เสียงหวานแหบเอื้อนเอ่ย ก่อนจะยิ้มบางๆอีกครั้งเพื่อร่ำลา และสาวใช้จะต้องมาประคองตัวเธอเดินกลับอย่างเช่นทุกวัน อยู่ดีๆในจังหวะหมุนตัว สายตาเธอกลับทอดมองไปเห็นอะไรบางอย่างอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น เธอหยุดชะงัก ลืมเดินไปชั่วขณะ ใครน่ะ หญิงสาวหันไปถามสาวใช้และชี้นิ้ว เธอเห็นไหม ใครอยู่ตรงนั้น ก่อนสาวใช้จะมองตามบ้าง แต่ไม่เห็นเหมือนกับที่เธอเห็น แต่แล้วปริศนาที่เธอเห็นหลังต้นไม้นั้นไม่ปล่อยให้สงสัยนาน มันค่อยๆขยับตัวออกมาและมายืนตรงหน้าเธอ ในขณะสาวใช้เหมือนจะตกใจ เพราะกลัวอันตรายจะมาถึงตัวเจ้านายตน เตรียมตะโกนเรียกบอดี้การ์ดมาช่วย ทว่าเอมิเลียปรามไว้ด้วยมือข้างเดียว ส่วนดวงตาตอนนี้เบิกกว้างค้างไปแล้ว ถึงเธอจะมองไม่ชัดต่อคนที่ยืนอยู่เบื้องหน้า เพราะเขาอำพรางตัวด้วยเสื้อยืดบางๆกับกางเกงยีนสีซีดๆธรรมดา และมีหมวกแก๊ปอีกใบปิดหน้า แต่เธอก็จำบุคลิกนั้นได้ โอ้ ก่อนจะยกมือปิดปากเตรียมจะร้องไห้อีกครั้ง พระเจ้า บอกฉันทีว่าไม่ได้ฝันไป เอมิเลียร้องไห้ไม่ออก สิ่งที่ถ่ายทอดออกมาคืออารมณ์ของคนอึ้ง แทบไม่อยากจะเชื่อ แต่เมื่อได้สัมผัสสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นคือเสียงร่ำไห้และปล่อยโฮของเธอ เธอกอดเขาแน่น ส่วนเขาก็โน้มลงมาหาใต้คางแนบกลางหัวทูอย่างแสนรัก หลับตาพริ้มเพียงอึดใจ ก่อนจะยิ้มละมุน เอมิเลีย เขาผละดันไหล่มนออก ลูกของเราดิ้นเหรอ เขาถามน้ำเสียงสั่นเครือ ทำหญิงสาวที่ยืนช้อนตามองตรงหน้า ก้มลงไปมองตาม เธอยิ้มให้เขาพลางกุมมือหนาพาไปทาบมันเบาๆ บนอุ้งเท้าน้อยๆนั้น ค่ะ ลูกของเรา นั่นจึงทำให้เรกาโดผู้มีจิตใจอำมหิตไม่เคยเกรงกลัวใคร ถึงขั้นหลั่งน้ำตาง่ายดาย เขากลืนน้ำลายลงคอเฮือกใหญ่ จนลูกกระเดือกเคลื่อนตัว เอมิเลียยกมือขึ้นไปทาบแก้มเขา พลางฉีกยิ้มหวาน เธอมีคำถามมากมายอยากจะถาม แต่เหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้ามันทำให้เธอต้องเก็บไว้ก่อน รอให้เขาได้ปรับตัวอีกสักนิด แล้วค่อยถาม คงไม่สาย ฉันนึกว่าคุณจะทิ้งพวกเราสองคนแม่ลูกไปซะแล้ว เอมิเลีย ฉัน และอาการของเขาตอนนี้คงจะตื่นเต้นเป็นแบบเดียวกับเธอ เพราะช่วงเวลาที่ต้องพลัดพรากจากกันแบบไม่ตั้งใจและไม่รู้มาก่อน มันสุดแสนจะคิดถึงใจแทบขาดร้อนๆ อีกทั้งตอนนั้นเขามัวแต่ปากแข็งจึงไม่ได้พูดคำนี้ ที่เธอเป็นฝ่ายพูดก่อนตลอด กว่าจะวางฟอร์มลง และพูดบ้างก็เกือบจะสายเกินไป อย่าพูดเลยค่ะ ไปค่ะ เข้าบ้านกัน คุณพ่อคงดีใจมากถ้ารู้ว่าคุณกลับมา ซึ่งนั่นทำหญิงสาวต้องชะงัก ฉันรักเธอ คะ หญิงสาวในอ้อมกอดซึ่งเตรียมจะพาเดินชะงัก หลังสามคำนี้ถูกเอื้อนเอ่ย นี่ฉันไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมคะ คุณบอกรักฉัน ถึงมันจะสั้นแต่ความหมายของมันลึกซึ้งกินใจ ใครจะรู้เล่าว่าเอมิเลียนั้นรอคำนี้อยู่ และเขาเองก็อยากจะพูดมาโดยตลอด ต่างกันเพียงว่าสิ่งที่มันวนเวียนอยู่ข้างใน มันแข็งและฟอร์มจัดเสียจนน่าเกลียด เขาเองก็หงุดหงิด กว่าจะโล่งอกได้ ก็ล่อเสียแทบสายกันเลยทีเดียว เรกาโดไม่ตอบได้แต่ยิ้มหวานก่อนเกาท้ายทอยแกรกๆ อย่าถามซ้ำ แซงออกคำสั่งทำหน้าดุใส่หญิงตรงข้าม ค่ะ ไม่ถามก็ได้ เมื่อกี้ก็ได้ยินชัดอยู่ เธอพยักหน้าเข้าใจ แต่ความใสซื่อกลับทำชายหนุ่มนึกขำ เขาวาดลำแขนไปพาดเอวเธอ ซึ่งตอนนี้ดูเป็นเนื้อเป็นหนังขึ้นมาสักหน่อย ก่อนจะโอบเข้ามาประชิด ทำเอมิเลียซึ่งไม่ทันตั้งตัวถึงขั้นผวาเอามือทาบอกเขา อุ๊ย ขนาดท้องนูนชนจนเว้นระยะห่างกว่าปกติ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อเขาเลย เรคาโดยิ้มกริ่ม ออกไปแนวมีเลศนัย ปลายตาไปทางสาวใช้ซึ่งยืนก้มหน้าเงอะๆงะๆอยู่ข้างๆ แต่เรคาโดกลับกดดันโดยการโน้มหน้าลงไป จะทำอะไรคะ ขอจูบหน่อย คิดถึง เดี๋ยวค่ะ เอมิเลียเองก็หวั่นๆ อายหล่อนหรือ ก็ต้องอายสิคะ บอกพวกหล่อนกลับไปก่อนสิ เดี๋ยวฉันจะพาเธอเข้าบ้าน แล้วคุณพ่อจะเข้าใจผิด ลั่นไกใส่ก่อนฉันจะอธิบายไหมคะ ขนาดนั้นเชียว พ่อหวงหรือไง อ่า แน่นอน เธอบุ้ยปากแสร้งเชิดหน้าทำอวดดี ชายหนุ่มเห็นยิ่งทวีคูณให้เขาเอ็นดูไปอีก โดยบีบจมูกเธอเขย่าไปมา นี่ใคร สามีลูกสาวเชียวนะ และไม่รอให้หญิงสาวได้พูดต่อ ริมฝีปากหนาค่อยๆงับริมฝีปากเล็กบดขยี้แผ่วเบา เขาจูบเธอเนิบนาบ บ่งบอกถึงความรักปนคิดถึงจับใจ จนกระทั่งทั้งคู่พึงพอใจ จึงผงะออกจากกัน เธอมองหน้าเขาแปรเปลี่ยน แววตาที่หวานฉ่ำในทีแรก เป็นซาบซึ้งตรึงใจ น้ำตาค่อยๆเอ่อล้นออกมาอีกครั้ง ยามมองไปยังบาดแผลถลอก พาดใบหน้านั้น แผลเป็นซึ่งบ่งบอกถึงการรักษาอย่างน้อย เป็นเดือนกว่าจะเหือดแห้ง ยามมองไปยังบาดแผลถลอกพาดใบหน้านั้น แผลเป็นซึ่งบ่งบอกถึงการรักษาอย่างน้อยเป็นเดือนกว่าจะหาย เขาต้องผ่านความเจ็บปวดมาประมาณไหน ถึงจะผ่านมาได้ ถึงจะมีตำหนิ ความหล่อเหลานั้นยังคงเหมือนเดิม เอมิเลียยกมือทั้งคู่ขึ้นทาบหน้า พลางลูบไล้เคราสาก ซึ่งไร้การโกนมานานหลายวัน ก่อนจะเขย่งเท้าขึ้นเพื่อไปจุมพิตหนักๆตรงปลายคางนั้น ฉันก็รักคุณ นานแค่ไหนต้องทรมาน จะเป็นเดือน เป็นปี หรือแม้แต่วันเดียวก็ช่าง หากหัวใจเจ็บปวดด้วยเรื่องของคนรัก มันไม่ต้องการ มันไม่ต่างกับการถูกบีบหัวใจ นานแค่ไหนที่ต้องทรมาน จะเป็นเดือน เป็นปี หรือแม้แต่วันเดียวก็ช่าง หากหัวใจเจ็บปวดด้วยเรื่องของคนรัก มันไม่ต่างกับการถูกบีบหัวใจแล้วทิ้ง ดีหน่อยที่เธอยังมีลูกทายาทมาเฟียน้อยๆ ซึ่งมาเกิดถูกที่ ถึงแม้จะผิดเวลาไปสักนิด แต่กลับมีคุณค่าต่อพวกเขาเหลือเกิน ความเจ็บปวดที่เอมิเลียอดทนมาโดยตลอด ถูกลบและดึงออกไปด้วยรอยจูบเพียงจูบเดียว กับก่อนหน้านี้เมื่อรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ มันยาก ยากเหลือเกินสำหรับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งผ่านชีวิตไร้ความรักที่แท้จริงมาโดยตลอด ไม่น่าเชื่อเมื่อโตขึ้น ความอดทนนั้นจะเป็นเกราะหลอมใจเธอให้แกร่งมาจนถึงทุกวันนี้ ต้องขอบคุณใคร หากไม่ใช่ตระกูลเรกาโด ถ้าไม่มีเขา คงไม่มีเธอในวันนี้ จบนิยายเรื่อง หัวใจผมยกให้คุณ ถ้าชอบฝากกดติดตามช่องนิยายพาฝันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมีเรื่องใหม่จะรีบเอามาลงให้ทุกคนฟังเลยค่ะ